สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้คุณกำลังฟังเรื่องราวจาก LAZZY AUDIO ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้ LAZZY เพื่อช่วยเพิ่มการแนะนำเรื่องราวนี้นะคะ ขอให้ทุกคนฟังเรื่องอย่างสนุกค่ะ ฉันอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำลายเส้นเรื่องของพระเอกอย่างสิ้นเชิง พักหลังๆมานี้พี่ชายของฉันมักหาเรื่องกับเพื่อนร่วมชั้นที่ยากจนอยู่เสมอคราวนี้เขาเล่นแรงกว่าเดิมแอบซ่อนเงินกองกลางของห้องแล้วหันไปป้ายความผิดใส่เพื่อนคนนั้นจากนั้นยังพูดหน้าตายว่า อยากพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ก็ง่ายมากกระโดดลงมาจากตึกสิใช้ชีวิตตัวเองเป็นหลักฐานก็พอแล้ว เพื่อนคนนั้นชื่อจูชื้อได้ยินเข้าถึงกับตัวสั่นแล้วค่อยๆเดินขึ้นไปบนดาดฟ้านักเรียนทั้งโรงเรียนพากันออกมายืนดูที่สนามบ้างก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปกันสนุกสนานส่วนฉันเป็นคนที่ป่วยด้วยโรคไร้อารมณ์มาตั้งแต่เกิดตอนนั้นยังคงถือถาดข้าวเดินออกจากโรงอาหารด้วยความเฉยเมย แต่ทันใดนั้นตรงหน้าฉันกลับปรากฏบรรทัดข้อความประหลาดประหลาดลอยขึ้นมา ฉันรู้ดีว่าพระเอกจะได้เกิดใหม่จริงๆแต่ถึงอย่างนั้นก็อดเจ็บปวดแทนไม่ได้ก่อนที่จะเกิดใหม่เขาถูกพ่อเกลียดถูกแม่เมินเพียงเพราะนางเอกดาวโรงเรียนเหลือบตามามองไม่กี่ครั้งก็ถูกพี่ชายของเธอกดดันจนจนตรอกสุดท้ายเลือกกระโดดตึกฆ่าตัวตายหลังจากนั้นเขาจึงกลับชาติมาเกิดเป็นลูกชายอีกคนของมหาเศรษฐีตรงกันข้ามครอบครัวของพระรองและน้องสาวจะตกอยู่ในกำมือเพื่อให้เขาแก้แค้น คำบรรยายเหล่านั้นทำให้ข้าวในปากฉันจืดสนิททันทีฉันโยนถาดข้าวและวิ่งขึ้นดาดฟ้าอย่างไม่คิดชีวิต ทันทีที่เห็นจูชื้อกำลังยืนโอนเอ็นครึ่งตัวอยู่นอกระเบียงลมพัดผมเผ้าของเขากระจัดกระจายหัวใจฉันแทบหยุดเต้นเสียงซุบซิบรอบๆดังขึ้น โอ้ยอันตรายเกินไปแล้วต้องรีบเรียนครูไหม เฮ้ยเขากล้ากระโดดจริงเหรอ ท่าทางเหมือนหนูจนตรอกสักขนาดนี้กลัวไม่พออีกมั้ง ถ้าเขาโดนใส่ร้ายล่ะ ใส่ร้ายอะไรล่ะเด็กที่ยังต้องเก็บขวดขายเพื่อเลี้ยงชีพเงินไม่กี่บาทนี่ใครจะไม่อยากได้บ้างอีกอย่างคุณชายบ้านพวกฝางยังพูดชัดเจนอยู่เลย ลำคอของจูชื้อสั่นระริกเขาเริ่มผลักมือฉันออกเหมือนจะเอนตัวถอยหลัง ฉันรีบกุมมือเขาไว้แน่นเสียงสั่นเครือพูดว่า อย่าอย่ากระโดดเลยฉันฉันมีหลักฐานนายลงมาก่อน แล้วเราไปหาครูกัน จูชือชะงักแหงนหน้าขึ้นอย่างเชื่องช้าใบหน้าซีดเซียวผมเผ้ารุงรังปิดบังเกือบทั้งดวงตาชุดนักเรียนเก่าซีดจางยิ่งทำให้เขาดูน่าสงสารจับใจ ข้อความคอมเมนต์ผุดขึ้นอีกครั้ง อ้าวเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เป็นโรคไร้อารมณ์หรอกเหรอ ใช่สิได้ยินว่าคนป่วยโรคนี้ไม่อาจรู้สึกสงสารหรือเห็นใจใครได้ แต่ว่าตอนนี้เธอกลับวิ่งขึ้นมาช่วยพระเอกนี่สิแปลกจัง แปลกอะไรฉันแค่ไร้อารมณ์ไม่ได้โง่ถ้าเขากระโดดลงไปจริงๆจะวุ่นวายแค่ไหนกัน ฉันจ้องลึกเข้าไปในตาของจูชือพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง จูชือเชื่อฉันนะ ลมพัดแผ่วผ่านในนาทีนั้นดวงตาที่ว่างเปล่าของเขาเหมือนสั่นไหวเล็กน้อยนิ้วมือเย็นเฉียบของเขาก็ค่อยๆเกร็งจับมือฉันเบาๆฉันไม่รอช้าใช้แรงเหวี่ยงหนึ่งครั้งดึงเขาลงมาได้ในอย่างเด็ดขาด คอมเมนต์แทบระเบิด โอ้น้องสาวพระรองแข็งแรงขนาดนี้เลยเหรอ พระเอกเหมือนรอดตายแต่หัวใจยังหลงทางอยู่แน่ๆแต่ที่สำคัญคือเขาไม่กระโดดแล้ว เส้นเรื่องถูกเปลี่ยนไปแล้วจริงๆฉันยืนหอบหายใจพาร่างของจูชือที่กำลังไอสำลักไปข้างหน้า ไปเถอะฉันพานายไปหาครูฝ่ายปกครอง ระหว่างทางฉันหยิบโทรศัพท์ออกมากดสาย เลขาลีส่งคลิปวิดีโอค่าพละเมื่อวานของห้องมเศษหกส่วนสี่มาให้หน่อยสิคะพี่ชายฉันไม่รู้หรอกว่านอกจากกล้องปกติแล้วพ่อฉันยังแอบติดกล้องจิ๋วเพิ่มเพื่อจับตาเขาเวลาโดดเรียนไปชกต่อยเขานึกว่ามีคนคอยฟ้องอยู่ตลอด เมื่อไปถึงห้องฝ่ายปกครองฉันยื่นโทรศัพท์ให้ คุณครูลองดูเถอะถ้าจะลงโทษก็ควรลงโทษพี่ชายคู่จริงของฉันต่างหาก คอมเมนต์ปรากฏราวกับหัวเราะคิกคัก น้องสาวคนนี้ไม่สนใจเลยว่าพี่ชายจะเป็นหรือตายกลับซื่อจนกลายเป็นน่ารักเสียดูสิเธอไม่รู้จักคำว่าปกป้องพี่ชายเลยจริงๆแต่คำพูดที่ว่าใครทำคนนั้นรับผิดนั่นคือคำขวัญประจำปากของพี่ชายฉันเอง ครูฝ่ายปกครองดูวิดีโอแล้วถึงกับโกรธทุบโต๊ะ กล้าขโมยของแล้วยังใส่ร้ายเพื่อนอีกช่างเลวทรามจริงๆไม่ต้องห่วงนะจูชื้อครูจะให้ความยุติธรรมกับเธอแน่นอน จากนั้นท่านก็หันมามองฉันด้วยความสงสัยเล็กน้อย แต่ว่านักเรียนขั้วเยเว่ในคลิปวิดีโอคนที่ขโมยไม่ใช่พี่ชายเธอแต่เป็นหลินถวนมเศษหกส่วนสี่นี่นะเกี่ยวอะไรกับพี่ชายเธอขั้วจริงล่ะ ฉันกับจูชื้อต่างชะงักไป ฉันรับโทรศัพท์กลับมาภาพในคลิปคือเด็กผู้ชายหน้าตาเจ้าเล่ห์แอบกลับเข้าห้องเรียนในคาบพละล้วงมือเข้าไปในช่องลับของกระเป๋าจูชื้อแล้วหยิบเงินกองกลางออกไป ที่แท้ก็ไม่ใช่ฝีมือพี่ชายฉันจริงๆหลินถวนฉันเหมือนจะพอจำชื่อได้อยู่บ้างเมื่อก่อนเขามักดักรีดไถเงินเพื่อนในซอยสมัยปีหนึ่งยังเคยขู่กรรโชกฉันด้วยซ้ำหลังจากถูกพี่ชายฉันจับได้แล้วซัดไปหนึ่งหมัดสายตาเขาดูใสซื่อขึ้นผิดหูผิดตาไม่คิดเลยว่าจะเป็นการเสแสร้ง คงเพราะเขารู้ว่าต่อให้ขโมยจริงคนแรกที่ถูกสงสัยก็คือจูชื้อเด็กยากจนที่เก็บตัวไม่เคยเข้ากับใครในห้อง คอมเมนต์ในหัวไหลทะลักไม่หยุดพล็อตพลิกแบบนี้คาดไม่ถึงเลยจริงๆพระเอกชาติก่อนแก้แค้นผิดคนอย่างนั้นเหรอ อคติในใจคนมันคือภูเขาลูกใหญ่จริงๆพระรองช่างน่าสงสารเกินไป พูดกันตรงๆถึงขั้วจริงจะเกเรแต่เขาก็ชัดเจนเรื่องผิดถูกหากจะเล่นงานใครก็ลงนัดชกต่อยซึ่งซึ่งหน้าเรื่องสกปรกแบบนี้เขาไม่ทำหรอกแถมสมองก็ไม่ทันคนคิดแผนพวกนี้ด้วยซ้ำฉันบอกเลยว่าควติงก็แค่ปากเสียแต่ไม่ใช่พวกอันธพาลร้ายกาจอะไรทั้งนั้นหลักฐานก็มีอยู่ทนโทษครูฝ่ายปกครองจึงรีบติดต่อผู้ปกครองของหลินจวนทำเรื่องแจ้งตำรวจพร้อมทั้งสัญญาว่าจะประกาศความจริงต่อหน้าโรงเรียนในพิธีเคารพธงชาติวันจันทร์เพื่อคืนความบริสุทธิ์ให้กับจูฉือเรื่องทั้งหมดก็เคลียร์ลงตัวจูฉือเดินตามหลังฉันออกมาจากห้องฝ่ายปกครองก้าวเดินเหมือนลอยอยู่บนอากาศโซเซเหมือนจะล้มให้ได้พอใกล้ถึงหน้าประตูห้องเรียนในที่สุดเขาก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงเบาเหมือนเสียงยุงเธอเป็นน้องสาวของควติงทำไมถึงช่วยฉัน ล่ะ ฉันหยุดเดินหันกลับไปตอบตรงๆก็เพราะฉันไม่อยากให้เธอตายนะสิจูฉือยังไม่ยอมไปต่อก้มหน้าลงต่ำกว่าเดิมจนผมปิดบังเกือบทั้งหน้าทำไมล่ะโอ้พระเจ้าคนคนนี้หาคำถามมาจากไหนนักหนาเนี่ยฉันยกมือลูบหัวตัวเองก่อนมองเขาอย่างจริงจังก็เพราะบนโลกนี้มีแค่จูฉือคนเดียวไงล่ะแต่ในใจฉันกลับคิดอีกอย่างถ้าเธอตายขึ้นมาจริงๆไม่ใช่ว่าบ้านฉันจะถึงคราวล่มสลายเหรอ ฉันยังไม่ทันได้คิดต่อจูชือก็ชะงักมือกำแน่นจนข้อนิ้วซีดขาวฉันเริ่มกังวลนี่ นายเป็นอะไรหรือเปล่าฉันเพิ่งจะก้าวเข้าไปหาแต่ทันใดนั้นมีใครบางคนกระชากคอเสื้อฉันถอยหลังแรงๆเก่งนักนะควัดเยลแค่ฉันหายไปไม่กี่นาที เธอก็ขึ้นดาดฟ้าไปทำตัวเป็นนางเอกผู้กล้าแล้วเหรอ ฉันเงยหน้าขึ้นเห็นพี่ชายของควัดติงหอบหายใจมองก็รู้ว่าเพิ่งโดดเรียนวิ่งตรงกลับมาเหงื่อไหลเต็มหน้าเขายังไม่ทันหายเหนื่อยสายตาก็เหลือบไปเห็นจูชือที่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆเส้นเลือดบนขมับก็ปูดขึ้นทันทีไอ้จอมอับโชคคนเขาพูดเล่นว่าแกจะโดดตึกแกก็ดันทำจริงเหรอฟังให้ดีนะถ้าอยากตายก็ไปให้ไกลๆตายอย่ามาลากน้องสาวกูไปซวยด้วยพูดจบพี่ฉันก็เงื้อตีนจะเตะใส่จูฉือ สัญชาตญาณไวกว่าเหตุผลฉันพุ่งเข้าไปกอดขาพี่แน่นอย่าเตะเขาเลยนะพี่ชายดิ้นขัดขืนถลึงตาใส่ทำไมจะเตะไม่ได้ฉันอ้าปากค้างพูดไม่ออกก็เพราะถ้าเตะเข้าไปจริงๆวันหน้าบ้านเราคงล่มสลายเพราะเขานั่นแหละคิดในใจอย่างนั้นแต่บอกตรงๆไม่ได้หรอกไม่งั้นพี่ฉันคงลากไปตรวจสมองแน่ๆพอนึกถึงตอนเด็กๆฉันพูดชอบอะไรสักอย่างพี่ก็พยายามหามาให้จนได้คราวนี้ฉันจึงเชิดหน้าพูดชัดถ้อยชัดคำพี่หนูชอบจูชือแค่จบเรื่องเพื่อนรอบข้างที่แอบฟังถึงกับฮือฮาความเงียบที่ตามมามันกลับอึกทึกสุดๆขาพี่ยังค้างอยู่กลางอากาศดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกฟ้าผ่าเยเว่นี่เธอล้อเล่นใช่ไหมรสนิยมของเธอมันเหมือนซินเจียวจริงๆหรือไงซินเจียวหญิงงามเย็นชาที่พี่ฉันหลงไหลมาสองปีแต่เธอกลับแอบมองจูชืออยู่เรื่อยทำให้พี่ฉันแทบพลั่งตาย ไอ้บ้านั้นนอกจากหน้าตาก็ดูดีหน่อยแล้วยังมีอะไรดีอีกฉันเหลือบมองไปทางจูชือตามสัญชาตญาณเขาก็หันมามองแต่พอถูกฉันจับได้ก็รีบก้มหน้าหันไปอีกทางเหลือไว้เพียงเสี้ยวหน้าข้างเดียวจมูกโด่งก็ใช่ว่าจะไม่หล่อหรอกแต่ฉันยังไม่ทันได้พิจารณาชัดเจนเลยหนูชอบเพราะเขาหล่อไม่ได้เหรอ พี่ชายจ้องหน้าฉันสามวินาทีก่อนโมโหจนเผลอยกมือเคาะหัวฉันแรงๆรู้จักคำว่าชอบจริงๆไหมถึงได้พูดพร่ำเพรื่อหรือมันขู่เธอหรือเพราะเมื่อวานพี่ดุมันเกินไปเธอเลยอยากเข้าข้าง เขายอมรับว่าเมื่อวานปากเสียไปหน่อยแต่ไม่คิดว่าไอ้บ้านี่จะโง่จริงๆถึงขั้นเกือบโดดตึกไม่งั้นพี่ไปสารภาพเองก็ได้จะได้ไม่โดนใส่ร้ายอีก ฉันรีบสอดขึ้นหนูตัดสินใจแล้วว่าชอบเขาพี่ไม่ต้องมายุ่งอีกพี่ฉันพูดไม่ออกคิ้วยังขมวดขาที่เงื้อตีไปต่อก็ไม่ได้ลงก็ใช่เรื่องสุดท้ายได้แต่ขยี้หัวตัวเองแรงๆเออเพื่อหน้าเยเว่พี่จะยกโทษให้มัน แต่ถ้ามันทำเธอเสียใจล่ะก็เตรียมตัวเจอพี่ได้เลยพูดเสร็จก็หันไปจ้องจูชือด้วยสายตาคมกริบ ใครจะทำฉันเสียใจได้กัน ฉันโบกมือเรียกพี่กลับห้องเรียนแล้วหันไปบอกจูชือนายก็รีบกลับห้องสิเพื่อนๆที่ยืนดูอยู่ก่อนหน้าพากันแตกกระเจิงหมดไม่มีใครทันเห็นว่าเบื้องหลังฉันเด็กหนุ่มคนนั้นกำลังลูบข้อมือตัวเองเบาๆสายตาไม่ละจากแผ่นหลังฉันเลยเหมือนต้องการใช้แววตาทิ่มทะลุทะลวงเข้ามา ระหว่างเดินกลับฉันเห็นกระแสข้อความคอมเมนต์ในหัววิ่งพล่านเต็มไปหมดใช่หรือเปล่าเนี่ยแค่น้องสาวโผล่มาพูดสองสามคำก็หยุดพระเอกไม่ให้โดดตึกได้แล้วยังลบล้างความบาดหมางกับตัวประกอบฝ่ายร้ายอีกมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า ภายนอกเหมือนฉันช่วยพระเอกไว้ได้แต่ความคิดอยากตายของเขามันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นวันสองวันเรื่องถูกใส่ร้ายแค่ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้น้ำล้นแก้ว ตั้งแต่เด็กเขาก็เติบโตมาในความมืดมันหมดศรัทธาเกลียดชังโลกถึงจะได้รับการล้างมลทินวันนี้แต่แล้วครั้งหน้าล่ะนินอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมความอาฆาตใหม่ก็จะเกิดขึ้นอีกอยู่ดีถูกแล้วตัวประกอบร้ายมันเป็นคนผลักดันให้พระเอกโดดตึกจริงๆทั้งยังใส่ร้ายโดยไม่สนความจริงยิ่งกว่านั้นหมัดที่เคยกระหน่ำใส่พระเอกก่อนหน้าก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ฉันเข้าใจแล้วต่อให้ดึงจูชื้อกลับมาจากดาดฟ้าได้ก็เป็นเพียงแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ได้ถอนรากถอนโคนวันหนึ่งเขาก็จะหันไปฆ่าตัวตายอยู่ดีแล้วกลับมาเกิดใหม่เพื่อแก้แค้นครอบครัวฉันทางเดียวที่จะเปลี่ยนชะตาของบ้านฉันได้คือการต่อสู้ยืดเยื้อจนลบความคิดอยากตายของเขาออกไปให้สิ้น ทันใดนั้นเองกระแสคอมเมนต์ก็เหมือนอ่านใจฉันออกก็เพราะพ่อเป็นนักพนันแม่หนีหายครอบครัวแตกสลายเด็กชายต้องเก็บขวดเก็บเศษเหล็กประทังชีวิตพระเอกถึงได้เบื่อหน่ายสิ้นหวังไม่เคยได้รับความรักความอบอุ่นถ้าน้องสาวจริงๆรักเขาจึงทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตยังมีค่าบางทีบางทีชะตากรรมของเขาอาจเปลี่ยนไปก็ได้ ไม่นานนักเขาก็กลับมามีสติอีกครั้งเสียงของเขาแผ่วลงกว่าเดิมเล็กน้อยคล้ายเจือด้วยความแหบพร่าได้แล้วเราต้องรีบคว้าโอกาสนี้ไว้ให้มั่น นับแต่นั้นนอกเหนือจากเวลาเช้าข้าก็เกาะติดอยู่ข้างชูชื้อราวกับแผ่นยาสมุนไพรที่แนบแน่นไม่ยอมหลุดครั้นเพื่อให้เขารับรู้ถึงความจริงใจแรงกล้าที่ข้ามอบให้ข้าไม่ปล่อยให้ตนห่างหายจากสายตาเขาแม้ครู่เดียว เมื่อเขานั่งอ่านตำราอยู่ในหอสมุดข้าก็หยิบโจทย์คณิตศาสตร์ที่แก้ไม่ออกเดินเข้าไปรบกวนมิตรร่วมเรียนเล่ากันว่าชูฉือมิได้โปรดการสนทนากับผู้ใดนักแต่สิ่งที่ข้าประสบกลับมิใช่เช่นนั้นเขาอดทนบอกวิธีแก้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงแปดครั้งแต่ตัวข้าเล่ากลับมัวแต่ทอดสายตาชื่นชมใบหน้าของเขาที่งดงามยิ่งกว่าภาพพื้นหลังในโทรศัพท์ของข้าเสียอีก ชูชือสังเกตได้ทันทีว่าข้าเหม่อลอยไร้สมาธิเขายกนิ้วชี้เคาะเบาๆบนโต๊ะพลางกล่าวว่าหากเข้าใจแล้วก็ทวนให้ฟังอีกทีข้าจับปากกาหมุนเล่นในมือแล้วตอบไปด้วยท่าทีเคร่งขรึมราวจริงจังทว่าเนื้อความกลับเลื่อนลอยจนเขาได้แต่เงียบงัน ยามพักกลางวันชูฉือมักนั่งเงียบๆอยู่มุมโรงอาหารรับประทานเพียงหมั่นโถแห้งกับซุปสาหร่ายที่แจกฟรีผู้คนรอบกายล้วนไม่กล้าเฉียดใกล้ประหนึ่งบนตัวเขามีเงามืดแห่งภูตผีสิงสถิตอยู่ข้ากลับถือถาดกับข้าวร้อนๆทั้งเนื้อหมูสามชั้นและน่องไก่นั่งลงข้างกายเขาอย่างไม่เกรงเก้อพอเห็นเขายังเหม่อข้าก็เอื้อมตะเกียบคีบเนื้อวางในชามเขาเรื่อยๆพลางเร่งเร้าเจ้าผอมเกินไปแล้วต้องกินเพิ่มให้มากไม่เช่นนั้นวันหน้าจะอับอายหากแม้แต่ยกนางที่รักยังไม่ไหว เขาไม่เอ่ยคำใดเพียงคีบเนื้อกลับคืนใส่ถ้วยข้าหน้าขึ้นสีแดงจัดดุจลูกทับทิมข้าอดหัวเราะไม่ได้ชูฉือเจ้ากลับมีกำลังอุ้มข้าได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวกระนั้นหรือ เมื่อเขาลงแรงทำความสะอาดห้องเรียนข้าก็วิ่งไปสมทบแม้ปากว่าเป็นการช่วยแต่ในความเป็นจริงข้าในฐานะคุณหนูตระกูลใหญ่หาได้ถนัดการกวาดเช็ดปัดถูไม่ข้าจึงนั่งบนโพเดียมครู่หนึ่งเคี้ยวโมจิสตรอเบอร์ที่เขาซื้อให้ครู่หนึ่งทอดตามองเขาเช็ดหน้าต่างจัดโต๊ะเก้าอี้เสียงคอรหาลอยมาไม่ขาดสายกล่าวกันว่าชูฉือยอมออมเงินที่จะใช้ซื้อหนังสือเตรียมสอบเพื่อซื้อขนมนี้ให้แก่น้องสาวเพียงเพราะนางชอบทว่าเมื่อตนมอบให้กลับแซงทำทีว่าเป็นของเหลือจากโรงอาหารมิให้ใครรู้สึกเกรงใจ ข้ายิ้มพลางส่ายหน้าภายในใจว่าช่างเถิดชายผู้สูงส่งกลับกลายเป็นดุจสามัญชนผู้มอบของกินแก่หญิงอันรักใคร่เสียแล้ว วันหนึ่งข้าส่งข้อความไปหาพี่ชายขอให้เขาซื้อชุดข้อสอบแล้วแอบวางไว้บนโต๊ะเรียนของชูชื้อพี่ชายเพียงตอบกลับมาด้วยอีโมจิที่แสดงความหมิ่นแคลน เลิกเรียนวันนั้นข้าเอ่ยปากจะไปส่งเขากลับบ้านข้าตบเบาๆบนรถจักรยานหรูที่บิดาซื้อให้ทว่าเมื่อปั่นได้เพียงสองรอบโซ่ก็หลุดข้าจึงนั่งยองอยู่ริมทางเฝ้ามองชูชื้อถลกแขนเสื้อแก้ไขรถให้ข้าเหงื่อของเขาหยดจากคางไหลสู่ปกเสื้อบ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าแต่มั่นคง ข้ากอดเขาเอ่ยถามอย่างหยอกเย้าเจ้าซ่อมรถจักรยานเป็นด้วยหรือศึกษามาจากสำนักช่างหัดหรือไรเขาสะดุ้งน้อยๆแล้วเอ่ยเบาๆหาไม่ข้าเคยทำงานอยู่โรงงานซ่อมจักรยานมาก่อนข้าได้ยินก็อุทานพลางเงียบเสียงลงมิระบวนเขาต่อ หลังคล้อยบ่ายจนตะวันดับสนิทเขาจึงได้ส่งข้ากลับบ้านแทนที่จะเป็นข้าส่งเขาดังตั้งใจ รุ่งเช้าวันถัดมาเป็นวันหยุดข้าแต่งกายเรียบร้อยเตรียมชวนเขาไปชมภาพยนตร์ทว่าชูชื้อไร้โทรศัพท์ข้าจึงจำต้องไปตามถึงถิ่นที่อยู่เขตบ้านเขาลึกเข้าไปในตรอกแคบคดเคี้ยวข้าเดินเกือบสองชั่วยามกว่าจะถึงเหน็ดเหนื่อยหอบหายใจจนแทบสิ้นแรงจังหวะนั้นข้าคิดว่าคงมีเหตุเพศภัยซ่อนอยู่แน่ พลันได้ยินเสียงเอะดังจากปลายซอยคำดุด่าหยาบช้าดังสะท้อนกำแพงเจ้าคนจนเขาไม่บอกแล้วหรือว่าอย่ามาเก็บขยะที่นี่อีก เจ้ามันไร้ค่าเช่นนี้ยังถึงได้เรียนอยู่โรงเรียนดังโดยไม่เสียค่าเล่าเรียน เสียงคอรหากระหน่ำไม่หยุดข้ารีบสาวเท้าเข้าไปเห็นพวกนักเลงผมทองจากสำนักอาชีวะรุมข่มเหงชูชื้อถูกกดจนหลังแนบกำแพงเขาโอบถุงตะข่ายเก่าซึ่งบรรจุขวดพลาสติกไว้แน่นหนึ่งในนั้นจงใจยกเท้าเตะจนถุงขาดขวดทั้งหลายกลิ้งเกลื่อนเต็มพื้น คราปกติข้าคงหันหลังหนีแต่ครั้งนี้ไม่ได้รอเสียงเตือนจากใจข้าเหวี่ยงขวดน้ำแช่เย็นในมือใส่กลุ่มคนเหล่านั้นทันทีนี่เป็นของที่เขาเก็บไว้ให้ข้าหากไม่พอใจก็ไปว่ากับพี่ชายข้าเถิด แล้วข้าก็เสริมด้วยเสียงกร้าวพี่ข้าคือครูหัวถิงศิษย์โรงเรียนอันดับหนึ่งในนครบิดาข้าคือพ่อค้าใหญ่ทรงอำนาจส่วนพี่ชายก็เป็นผู้ครองชื่อเสียงในหมู่ผู้กล้าวันวานเพราะไม่ชอบพวกนักเลงอาชีวะรังแกศิษย์โรงเรียนเราเพียงกำหมัดเดียวก็สามารถปราบได้ถึงเจ็ดคนล้มไปถึงสี่ในคราเดียว จากนั้นข่าวลือในยุทธภพก็เล่าขานไม่รู้จบเกี่ยวกับชื่อเสียงของเสี่ยวเจียคู่อวินพวกดูโกได้ยินชื่อนี้แล้วถึงกับแข็งค้างไปทันทีคนหนึ่งรีบกระตุกแขนพี่ใหญ่ผมทองพลางกระซิบว่า เจ้ากูติงนั้นเวลาสู้บ้าดีเดือดนักเชียวอีกทั้งถึงจะเป็นคนตระกูลร่ำรวยแต่หัวสมองกลับผิดแผกเราไปอย่ามันไม่ได้หรอก พี่ใหญ่ผมทองก็พลอยสถานไปด้วยเอ่ยเสียงแข็งกลบเกลื่อนว่า ไอ้หนูรอดูไปก็แล้วกัน ว่าเสร็จก็ถมน้ำลายข่มขู่หนึ่งประโยคก่อนพากันด่าว่ากระโชกโคกฮากแล้วลากขบวนถอยไปหมด ตรอกแคบในยามนั้นจึงกลับคืนความสงบมีเพียงขวดพลาสติกกลิ้งระกระเกลื่อนพื้นข้าพลันยืนอยู่ข้างชูชื้อมองเห็นริมฝีปากของเขาแตกช้ำเป็นรอยม่วงแต่เขากลับก้มตัวลงเก็บขวดทีละใบนิ้วมือสั่นไหวคล้ายกำลังอดกลั้นบางสิ่ง ชูชื้อข้ายังไม่ทันกล่าวจบมือข้างหนึ่งพลันคว้าข้อมือข้าไว้ฝ่ามือของชูชื้อร้อนเผามีรอยด้านแข็งกระด้างแต่กลับกุมไว้อย่างอ่อนโยนราวเกรงว่าจะทำให้ข้าเจ็บ คู่อวินขอโทษนะ แต่ตอนนี้เจ้าหลีกไปสักครู่ได้หรือไม่ ความหมายเช่นนี้หรือผลักไสข้าด้วยหรือทั้งเช้าเร่ร่อนหาตัวเขามานาน ในที่สุดถึงจะพบเจ้ายังคิดจะไล่ข้าไปอีกที่สำคัญตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้เขายังไม่ยอมมองหน้าข้าตรงๆเลย ความอดทนของข้าถึงขีดจำกัดมือหนึ่งยกขึ้นจับใบหน้าเขาแล้วหมุนกลับมาอย่างกล้าหาญ ข้าไม่ไป ชั่วพริบตาดวงตาของข้าก็จ้องลึกเข้ากับในตาแดงก่ำของเขาภายในนั้นเอ่อท้นด้วยความรู้สึกที่ข้าไม่อาจเข้าใจทั้งน้อยใจทั้งขมขื่นแฝงด้วยบางสิ่งอันเร้นลับราวกับความลับลึกที่สุดของวัยเยาว์ถูกเปิดโปงตรงหน้าขุ่นมัวและสับสน คู่อวินเสียงของชูฉือแตกพร่า อย่าสงสารข้าเลยข้าขอร้อง แววตาของเขาเผยความอับจนสิ้นหนทางราวกับเอ่ยว่าข้าไม่คู่ควรพออย่าได้มองข้าอีกเลย ความน้อยเนื้อต่ำใจนั้นดุจโซ่เหล็กพันธนาการหัวใจที่โหยหาความสั่นไหวของเขา แล้วอย่างไรข้าแต่เดิมก็เป็นท่อนไม้จะรู้จักเห็นอกเห็นใจอะไรได้เล่าเจ้าคิดว่าข้าจำเป็นต้องสงสารเจ้าหรือข้าสะกิดหน้าผากเขาหนึ่งที เจ้ารู้จักล่างรถจักรยานรู้จักแก้โจทย์คณิตยากที่สุดยังรู้จักกดขวดพลาสติกให้เป็นก้อนเพื่อประหยัดที่หากสิ่งเหล่านี้ยังต้องให้คนสงสารเช่นนั้นข้าว่าสมควรเวทนาแก่พี่ชายข้ามากกว่าเสียอีกพี่ชายข้ารู้เพียงอ้าปากกินข้าวเรื่องอื่นสักอย่างยังไม่เป็น สะกิดครั้งนั้นอาจแรงไปหน่อยชูชื้อถึงกับตะลึงนิ่งน้ำตาคลอเบ้าร่างแข็งค้างอยู่กับที่ ถ้อยคำของผู้ชมพลันหลั่งไหลดุจหิมะโปรย ฮือฮือใครยังกล้าเรียกน้องหญิงว่าเป็นท่อนไม้อีกข้าจะสู้ด้วยแน่ น้องหญิงผู้นี้ต่างหากคือดวงจันทร์ขาวนวล คำพูดเหล่านี้ต่างหากที่ปลอบประโลมผู้สิ้นหวังหาใช่คำหวานเลื่อนลอย แท้จริงความห่วงใยอันบริสุทธิ์หาใช่คำเกี้ยวพาราสีหากแต่คือยามที่เจ้าเปรอะเปื้อนยากลำบากแต่ในดวงตาของนางกลับมีแสงพร่างพราย นัดนี้น้องหญิงได้คะแนนเต็มแท้จริงส่วนพระเอกที่มัวทรมานอารมณ์มานานเล่าทำไปเพื่อสิ่งใด แต่ข้าเองก็ยังไม่เข้าใจนักเพียงพูดความจริงเท่านั้น ทว่าชูฉือเขาก็สิ้นท่าแล้วกระโดดลงห้วงรักโดยไม่รู้ตัว คูติงไม่มีใครเอาเม็ดถั่วมาให้ข้าบ้างหรือ ข้ายังไม่ทันสนใจถ้อยคำผู้ชมท้องก็ร้องก้องโครกครากทั้งเช้าออกตามหาเขายังมิได้กินอะไรเลยหิวแทบขาดใจแต่เขากลับคิดจะไล่ข้าไป ชูฉือได้สติรีบพูดเสียงเบา ข้าข้าไม่ได้เลยเจ้านะ สีหน้าเขาเก้อเขินประหนึ่งเพิ่งนึกได้ว่าตนมีท่าทางเช่นไรเมื่อครู่แล้วรู้สึกเสียใจ เจ้าอยากกินอะไรหรือ ปังโม่จือข้าทำมือประกอบก็อันที่เจ้าซื้อวันก่อนนั้นแหละอร่อยมากข้าอยากกินอีก ข้าคลำหากระเป๋าหวังจะหยิบเหรียญแต่กลับเจอแต่บัตรชูชื้อจึงกดมือข้าลงเบาๆเอ่ยว่า ข้ามีเงินขายขวดพลาสติกพวกนี้ก็พอแล้ว งั้นก็ดีข้าตอบสั้นๆซื้อขนมเสร็จข้าก็ได้ทีเรียกร้องต่อ ดูหนังไม่ได้ก็ช่างเถิดข้าอยากไปบ้านเจ้าสักหน่อยเมื่อวานมาถึงแล้วยังไม่ได้เข้าไปเลย ชูชื้อเอามือล้วงกางเกงจับกุญแจอยู่นานก่อนพูดเสียงเบา บ้านข้าน่ะเล็กมากแถมสกปรก แต่ข้าไม่ฟังอยู่แล้วมือกำลังถือขนมกัดไปคำหนึ่งดวงตาจับจ้องบ้านชั้นเดียวตรงหน้า ว้าวบ้านเจ้าเหมือนในหนังเลย ชูชือยิ้มบางก้มไขกุญแจเปิดเข้าไปบ้านเขาเล็กจริงแต่หาได้สกปรกไม่มีเพียงโต๊ะไม้เก่าเก้าอี้สองตัวข้าวของกองเรียงมุมห้องข้างๆมีถุงขวดพลาสติกผูกไว้อย่างเป็นระเบียบสิ่งเดียวที่สะดุดตาคือใบเกียรติบัตรมากมายติดเต็มผนังตั้งแต่สมัยประถมจนมัธยมปั๊มตราแดงเรียงรายทุกแผ่น เจ้าก็นั่งก่อนเดี๋ยวข้าออกไปซื้อน้ำให้ เก้าอี้นั้นสะอาดอยู่แล้วแต่ชูชือยังเช็ดซ้ำๆหลายครั้งจึงยกให้ข้าข้าพยักหน้ารอจนเขาออกไปมือพลันคว้าหนังสือห้าสิบสามที่วางบนเตียงมาเปิดดูข้างในมีรอยขีดเขียนเต็มไปด้วยความรู้แต่ปกยังเรียบใหม่สะอาดทุกเล่มเขาเขียนชื่อไว้ชัดเจนเว้นแต่ชุดห้าสิบสามนี้ที่ทุกเล่มมีเพียงภาพวาดดวงจันทร์เล็กบนหน้าแรก ถ้อยคำผู้ชมปรากฏขึ้นอีก นี่มิใช่ชุดหนังสือที่น้องหญิงมอบให้หรือแถมยังวาดดวงจันทร์ซึ่งตรงกับชื่อคู่อวินวางไว้ข้างหมอนอีกด้วย ชูชือกลับมาพร้อมขวดน้ำเห็นข้าถือหนังสือใบหน้าเขาแดงลามพลันวิ่งเข้ามาปิดอย่างลนลาน ข้าแค่เผลอวาดเล่นเท่านั้นเอง ข้ารับขวดน้ำดื่มอึกหนึ่งเอียงหน้าเล็กน้อย เผลอวาดเล่นแต่เจ้าวาดทุกเล่มเลยนะ เสียงผู้ชมขำคิกคักชูชือเขินอายจนแทบอยากมาลายหายไปข้าจึงเปลี่ยนเรื่องชี้ไปที่ผนัง เจ้าช่างเก่งจริงใบเกียรติเหล่านี้แลกเป็นเงินได้หรือไม่ เขาหัวเราะเบาๆแววตาและอายพลันจางหาย แลกไม่ได้แต่แลกเป็นเส้นทางที่ข้าอยากไปได้ ข้าหันมองเขายังคงจ้องข้าแสงแดดลอดช่องหน้าต่างทาบลงบนใบหน้าเขาระยิบระยับประดุจจันทร์แต่กระจายเสียงเขานุ่มทุ้มมั่นคง แต่แลกเป็นหนทางที่ชูชือจริงๆปรารถนาได้ ตั้งแต่นั้นมาบนใบหน้าเขาก็ปรากฏรอยยิ้มบ่อยขึ้นเขาไม่ค่อยก้มหน้าหลบสายตาอีกบางทีเพราะใกล้สอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วทุกผู้คนต่างเร่งอ่านหนังสือจนไม่มีใครว่างมานินทาหลับหลับชูชืออีกนอกจากพี่ชายข้าที่พูดว่าบ้านเรามีเหมืองอยู่แล้วข้าจะพยายามน้อยลงบ้างเพื่อให้บิดามีแรงทำงานหาเงินมากขึ้น ได้ยินดังนั้นบิดาของข้าก็ถอดรองเท้าออกมาตีใส่ก้นข้าทันทีข้าไม่สนใจเสียงร้องซียูซียูของพี่ชายสะพายกล่องอาหารและกล่องนมไปโรงเรียนพอไปถึงโต๊ะของชูชือก็ไม่เห็นเขาเพื่อนร่วมห้องบอกว่าอาจารย์ฝ่ายปกครองเรียกชูชือไปพูดคุยเรื่องความปรารถนาในการเลือกสอบเข้ามหาวิทยาลัยข้าพยักหน้าวางกล่องอาหารและนมไว้บนโต๊ะเขาแล้วเตรียมหันหลังกลับทันใดนั้นก็ชนเข้ากับไหล่กว้างของเขา ชูชือมือไวคว้าข้าไว้ไม่ให้นอนแล้วกดให้นั่งลงบนเก้าอี้ของเขาเขาเปิดกล่องอาหารหยิบขนมคริสตัลขึ้นมาแล้วดูมาที่ปากข้ากินด้วยกันไหมเสียงทุ้มแฝงรอยยิ้มข้าปฏิเสธไม่ออกได้แต่ฮเมียนจีกัดไปคำหนึ่งเคี้ยวไปถามไปแล้วเจ้าบอกอาจารย์ว่าจะสมัครที่ไหนหรือ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบสั้นๆชิงหัวหรือไม่ก็ปักกิ่ง โอ้โอ้ ข้าหยิบอีกคำยัดเข้าปากจนแก้มพองเหมือนหนูแฮมสเตอร์ลืมไปเสียสนิทว่านั่นคือความฝันของเขามานานแล้ว จู่ๆร่างสูงเกือบหนึ่งจ้างก้าวก็โน้มตัวลงใกล้จนเงาบดบังค่าทั้งหมดกลิ่นสบู่อ่อนๆจากลมหายใจเขาเลียผ่านใบหูแล้วเจ้าเล่าเสียงเขาต่ำลงกว่าเดิมอยากสอบเข้าที่ไหน คำถามนั้นทำเอาข้าอึดอัดผลการเรียนของข้าดีกว่าพี่ชายเพียงเล็กน้อยแม้ชูชื้อจะคอยสอนทุกวันแต่ความสามารถของข้าก็แค่พอเข้ามหาวิทยาลัยธรรมดาในจังหวัดข้าจึงตอบความจริง เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงเคาะปลายนิ้วลงบนโต๊ะเบาๆราวกับกำลังครุ่นคิดเสียงกระซิบวิจารณ์ดังก้องขึ้นไม่ใช่โบรเจ้าคิดจะสละชิงหัวเพื่อเรียนกับน้องสาวหรือคะแนนเจ้าเข้าได้สบายอย่างโง่เชียวนี่มันพล็อตรักโรแมนต์ก็จริงแต่สุดท้ายคือทำลายอนาคตนะ ข้าเองก็กีเช่นนั้นจึงไม่กลั้นหัวเราะอ่านออกเสียงความเห็นสุดท้ายด้วยดวงตาใสวิบวับเจ้าที่กล้าสละชิงหัวเพราะข้าข้าก็จะดูถูกเจ้าเหมือนกัน ชูชื้อชะงักไปสองลมหายใจก่อนหลุดหัวเราะเบาๆแล้วเอื้อมมือมาลูบหัวข้าแววตานุ่มนวลราวแสงจันทร์ไม่ต้องห่วงข้าจะไม่ทำเช่นนั้นหรอกข้าต้องยืนให้สูงขึ้นถึงจะเอื้อมถึงดวงจันทร์ของข้าได้เพราะ ที เอช ต่อให้ต้องห่างกันข้าก็จะอดทน เขาหยุดครู่หนึ่งแล้วเปลี่ยนเสียงเด็ดขาดแต่ห่างกันนานเกินไปไม่ได้เจ้าต้องอนุญาตให้ข้ากลับมาเยี่ยมบ่อยๆข้าถอนหายใจระยะทางจากนี่ถึงเมืองหลวงกว่าพันลี้เขาจะทนลำบากไปกลับทำไมแต่เขากลับพยักหน้ารัวๆแววตาสว่างวับราวไฟส่องข้าอดคิดไม่ได้ว่าเพราะเหตุนี้คนในความเห็นจึงเรียกเขาว่าลูกหมาใช่จริงๆตอนนี้เขาเหมือนหมาน้อยดื้อดึงคอยมองข้าด้วยสายตาววอน ถ้าข้าไม่อนุญาตเจ้าจะไม่มางั้นหรือ เขารีบส่ายหัวใกล้เข้ามาอีกจนข้าต้องผลักออกแล้วเดินหนีไม่สนว่าเขาจะคิดอะไรต่อ ฤดูสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดือนหกบรรยากาศคึกคักทุกคนสอบได้อย่างมั่นคงชูชื่อคว้าตำแหน่งที่หนึ่งของจังหวัดด้วยคะแนนเต็มได้รับรางวัลห้าแสนหยวนส่วนข้าได้เพียงพอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยระบบปกติเท่านั้นบิดาข้าแต่แรกตั้งใจส่งไปเรียนต่างประเทศ แต่เพราะสุขภาพข้าไม่มั่นคงจึงตัดสินใจให้อยู่ในประเทศเพื่อวันหน้ากิจการข้าจึงเลือกมหาวิทยาลัยใกล้บ้านเพื่อสะดวกกลับมากินข้าว พี่ชายข้าก็สอบได้พอผ่านเกือบไม่ถึงเกณฑ์มหาวิทยาลัยวิทยาลัยเขาสอบเสร็จก็รีบไปสารภาพรักกับถิงซินเจียวอีกครั้งและถูกปฏิเสธอีกครั้งเช่นเคยนางสอบได้ดีมากสามารถเข้าโรงเรียนแพทย์ที่ใฝ่ฝันเพื่อตามความฝันการรักษาคน นางบอกพี่ข้าขอบคุณที่ชอบข้าแต่ข้าคิดว่าตนควรคู่กับสิ่งที่ดีกว่านี้สิ้นสุดรักข้างเดียวสามปี พี่ข้าปล่อยมืออย่างภูมิใจแม้น้ำตาท่วมอกก็ยังสูบบุหรี่หัวเราะฝืนชาวบ้านพากันซุบซิบน้องสาวเปลี่ยนตอนจบของทุกคนหมดแล้วในต้นฉบับชูชื้อหลังเกิดใหม่กลายเป็นคนมืดมนครอบครองหญิงเดียวที่เคยดีต่อเขากักขังไม่ให้นางได้เรียนต่อทั้งที่นางเดิมทีคือคุณหนูผู้เก่งกาจสอบติดแพทย์อันดับหนึ่งอนาคตสว่างสดใสกลับถูกขังเป็นนกในกรงจนป่วยซึมเศร้า แต่ตอนนี้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแล้วไม่มีโศกนาฏกรรมอีกชูชื้อของพวกเราก็ยังคงยิ้มสว่างและทุกคนต่างมีอนาคตเจอจรังความฝัน พี่ชายข้าร้องให้สองวันก็หยุดวันถัดมาความคิดเติบโตขึ้นบิดาข้าคิดแล้วข้าอยากไปเรียนต่างแดนข้าไม่อยากเป็นคนไร้ประโยชน์อีกคำพูดนั้นทำบิดาข้าน้ำตาคลอแต่ก็อยากเอารองเท้าฟาด ก่อนเขาเดินทางเพื่อนฝูงต่างมาส่งเสียงร้องก้องฟ้าบ้างก็สาบานจะเป็นพี่น้องกันอีกชาติข้านั่งไม่เข้าพวกจึงหยิบที่อุดหูออกมาชูชื้อค่อยๆเอาเสื้อคลุมห่มให้ขยับมือบังแสงไฟวิบวับบนทียาเอ็นเพ่งมองข้าที่หลับสนิทแอบยิ้มบางๆใครบางคนบ่นข้างหูเขาน้องมันช่างใจร้ายพี่จะไปแล้วก็ไม่สนใจนั่งด้วยชูชื้อขมวดคิ้วหันตาเย็นเฉียบส่งสัญญาณให้คอติงเงียบเสียคอติงด่าในลำคอแต่ก็ต้องกลืนกลับเขาเชิดคางบอกให้ชูชื้อออกไปคุยเป็นการส่วนตัว แต่เขาไม่ขยับเสียงเย็นชาดังขึ้นระหว่างข้ากับเจ้ายังสนิทกันถึงขั้นต้องคุยเรื่องส่วนตัวหรือ ถ้าไม่ใช่เพราะควัดเวียดอยู่ที่นั่นด้วยแล้วจริงๆชูชือคงไม่ยอมมาที่นี่ด้วยซ้ำพอได้ยินคำนี้พวกหัวโจกในตรอกถึงกับอึ้งไปคนหนึ่งกระชากแขนหัวหน้าผมทองกระซิบเบาๆว่า เจ้าครัววิถิงคนนั้นสู้บ้าคลั่งนักนะเป็นคนรวยแต่หัวใจอาจมีปัญหาเราไปยุ่งกับมันคงไม่ไหวหรอก ความกล้ากล้ากลัวกลัวทำให้พวกนั้นล่าถอยพ่นคำขู่ทิ้งท้ายแล้วยกกันจากไปตรอกเงียบลงเหลือแต่ขวดพลาสติกโปรยปลายเกลื่อนกรวดทรายข้าสะกดใจยืนมองชูฉือมือของเขามีแผลริมฝีปากเขาช้ำเป็นรอยม่วงแต่เขาก้มลงเก็บขวดทุกใบอย่างตั้งใจนิ้วสั่นเมื่อยึดขวดแน่นคล้ายพยายามกลั้นบางสิ่งบางอย่างไว้ไม่ให้พังทลายออกมา ชูฉือข้ายังไม่ทันเอ่ยจบข้อมือข้าก็ถูกคว้าจับโดยมือที่ร้อนเผาของเขามือหยาบกร้านแต่บีบนุ่มนวลจับอย่างระวังราวกลัวจะทำให้ข้าเจ็บ ครูอวีขอโทษนะแต่ตอนนี้เจ้าน่าจะไปอยู่ข้างนอกสักพักได้ไหมเสียงของเขาฟังเหมือนขอร้องไม่ใช่เลยแล้วคำพูดนั้นก็ทำข้าขุ่นเคืองใครกันจะไล่ข้าไปได้ละข้ายืนตามหาตั้งแต่เช้าเพื่อจะเจอเขาในที่สุดพอพบเขาจะส่งข้าไปอีกหรือไรไหนเลยเขาแทบไม่ยอมสบตาข้าเลยสักครั้ง ข้าหมดความอดทนเลยยกมือแตะใบหน้าเขาพลิกให้เขาหันมาสบตาข้าอย่างกล้าหาญ ฉันไม่ไปข้าตัดสินใจบอกเสียงหนักแน่น สายตาข้าสอดประสานกับดวงตาแดงช้ำของเขาในดวงตาที่โศกเศร้าและขมขื่นนั้นมีบางสิ่งท่วมท้นทั้งความอับอายทั้งความคับข้องใจและความสิ้นหวังซ่อนลึกราวความลับอันบอบช้ำของวัยเยาว์ถูกแกะออกมาสู่กลางแสงเปลือยเปล่าน่าสะเทือนใจและหวาดหวั่น อย่าสงสารข้าเลยได้โปรดเถิดชูชือพูดด้วยเสียงแหบพร่าแววตาเขาบรรยายความหมดหนทางเหมือนกำลังบอกว่าข้าไม่ดีพออย่าได้มองข้าอีกเลย ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนั้นเป็นโซ่ล่ามใจเด็กหนุ่มผู้ปรารถนาถูกรักเอาไว้แน่นหนาข้าสะกิดเขาเบาๆและมันสำคัญอย่างไรข้ามีสิ่งอื่นที่ทำได้บ้างเจ้าเช็ดรถจักรยานได้แก้โจทย์ยากสุดได้ยังรู้จักกดขวดพลาสติกให้เป็นก้อนเพื่อประหยัดที่ด้วยถ้าสิ่งเหล่านี้ก็ต้องให้คนสงสารแสดงว่าข้าควรสงสารพี่ชายข้ามากกว่าที่นอกจากอ้าปากกินข้าวแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย ครั้งนั้นอาจแรงไปชูฉือชะงักตาคลอแววตาเปราะบางดวงนั้นใกล้จะร้องให้ข้ารู้สึกได้ว่าคำพูดของข้าไปแตะต้องบางอย่างในใจเขาด้านข้อความที่ลอยอยู่ในหัวข้าระเบิดเป็นเสียงชื่นชมจากผู้อ่านเสมือนผู้ชมในฉากนั้นคำพูดธรรมดาธรรมดาแต่จริงใจทำให้หัวใจขุ่นมัวได้รับการปลอบประโลมอย่างไม่คาดฝัน คนที่ไม่คุ้นเคยกับความรักย่อมสั่นไหวง่ายแค่แสงอุ่นๆเล็กน้อยก็สามารถจุดประกายได้ ชูชือค่อยๆคืนความรู้สึกเขารับขวดน้ำจากข้าดื่มแล้วนั่งลงตรงนั้นอีกครั้งขณะที่ข้าจับสายตาเหล่านั้นเห็นกระแสความคิดของเขาเปลี่ยนผ่านจากหน้าเศร้าเป็นอ่อนโยนขึ้นทีละน้อยดวงจันทร์เทียมๆที่วาดบนหน้าปกหนังสือห้าสิบสามของเขาสะท้อนความหวังบางอย่างความหวังที่เขาตั้งใจเก็บรักษาไว้เองทั้งที่ชีวิตมอบบททดสอบร้ายแรงมาให้เขามากมาย จากวันนั้นชูชือเริ่มยิ้มบ่อยขึ้นไม่ค่อยก้มหลบสายตาใครอีกแล้วภารกิจสอบเข้ามหาวิทยาลัยทำให้ทุกคนต้องเร่งอ่านหนังสือจนไม่มีเวลามาว่ากล่าวเขาอีกยกเว้นเพียงพี่ชายของข้าผู้คิดว่าบ้านเราร่ำรวยพอจึงเสนอให้ข้าพักการพยายามบ้างให้บิดามีที่พึ่งใจจะขยันมากขึ้น ปีที่ห้าจัดเป็นก้าวย่างสำคัญชูชือเริ่มตามพี่ๆในสาขาไปเรียนรู้วิธีเริ่มกิจการเขาหนักแน่นทั้งการเรียนและการลงมือทำกระทำทั้งกลางวันกลางคืนแล้วยังไม่ลืมกลับมาที่บ้านเป็นประจำตามสัญญาทุกครึ่งเดือนหนึ่งครั้งข้าก็เคยนึกห้ามว่าไม่ต้องกลับบ่อยนักก็ได้ให้กลับสักครึ่งปีสองครั้งก็พอ เขายิ้มแล้วบอกว่าครึ่งเดือนคือขีดจำกัดแล้วขีดจำกัดของลูกหมาน้อยที่คิดถึงผู้เป็นเจ้าของ ไม่นานหลังสำเร็จการศึกษาชูชื้อก็ตั้งบริษัทของตนเองเขาไม่ใช่เด็กหนุ่มมืดมนที่ถูกดูหมิ่นอีกต่อไปทุกคนเอ่ยถึงเขาในฐานะเยาว์วัยมีความสามารถส่วนข้าหลังร่ำเรียนก็เข้าทำงานในกิจการของบ้านเริ่มจากตำแหน่งต่ำสุดตามที่ตกลงส่วนพี่ชายข้าล่ะในช่วงปีที่สองของการศึกษาณต่างประเทศ เขาโทรมาร้องขอให้ช่วยด้วยน้ำเสียงเกือบหวิวที่ผมเจอผีแล้วได้พบเด็กสาวคนหนึ่งที่ช่วยงานแต่มีปัญหาเขาสามารถได้ยินความในใจของเธอข้าหัวเราะในใจแล้วตัดสายไปคราวนี้พวกเขากำลังจะแต่งงานกันแล้วจะจัดงานแต่งให้เร็วกว่าเขาได้ ไหมนะ หลายปีก่อนชูชื้อกับพี่ชายข้าทะเลาะกันอยู่เสมอไม่ว่าใครอยู่ใกล้ก็มีเรื่องโต้เถียงแต่เพียงชั่วติดตาเดียวบางคราวคือความเจ็บปวดแต่สุดท้ายก็นำมาซึ่งการเติบโตวันหนึ่งในเสี้ยววินาทีพี่ชายข้าเดินเข้ามาในห้องทำงานอย่างจริงจังพอผมคิดได้แล้วผมจะไปศึกษาต่อต่างแดนผมไม่อยากเป็นผู้แพ้แบบนี้อีกต่อไปถ้าวันใดพ่อจากไปผมก็ต้องดูแลเหวียนเวียดพ่อฟังและน้ำตาคลอบางทีก็อยากตบด้วยรองเท้าแต่สุดท้ายก็ปล่อยให้ลูกเดินทางไป ก่อนเขาออกเดินทางเพื่อนๆมารวมตัวอะไรพากันร้องไห้โหยหวนเด็กหนุ่มผู้อ่อนโยนเอาผ้าปิดหูมาให้ข้าชูชื้อค่อยๆคลุมเสื้อให้ข้าก่อนนำมือบังแสงไฟวูบไหวบนเพดานมองข้าที่หลับอย่างสงบแล้วยิ้มบางๆใครอีกคนพร่ำบ่นข้างหูเขาว่าน้องแกทำไมใจร้ายอย่างนี้ละพอพี่จะไปไม่ยอมอยู่คุยกับพี่อีกสักหน่อยชูชื้อขมวดคิ้วตาเย็นชาส่งสัญญาณให้ครูอวีถิงเงียบเขาพูดจาข่มขู่ในใจแต่กลับกลืนคำคำนั้นลงไปให้จบเรื่องอย่างเรียบร้อย